มาที่แบงค์
พี่อาร์ตไปดมกล้วยที่ไหนมาเนี่ยอาจจะมาดมกล้วยน้องแบงค์ไม่เหมือนเดิมนะ
เฮ้ยล่าสุดโดนดมกล้วยแล้วงงมาก
แล้วเรา
แล้วเรารู้ได้ไง
เราเรารู้ได้ไงเรารู้ได้ไงก่อน
เรารู้ได้ไง
เลิกลัก
เรารู้ได้ไง
มีคนเลิกลัก
ไม่เพราะแฮชแท็กเขาก็บอกอยู่ไง
อ่า
โอเคอ่ะ
เริ่มมาอย่างไรที่มาของแฮชแท็กไปไม่ไม่ถูกแล้วนะตอนนี้
โอเคครับก็เจ้าแบงค์กล้วยหอมนะครับก็มาจากตอนไหนอะไร
ของเราอย่าถามอย่าเลิกลัก
ตื่นเช้าๆลงไปดมกล้วย
เออ
ตัวเลข ยี่สิบห้า มันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวเนื่องระหว่างผมกับน้องแบงค์ครับแบบว่า ตอนวันเกิดของเราก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เหมือนกัน ผมเกิด ยี่สิบห้า มกราคมนี่ก็ ยี่สิบห้า
พฤศจิกา
พฤศจิกา
เฮ้ยบังเอิญ
แล้ววันวันที่คบกันก็วันที่ ยี่สิบห้า เหมือนกัน
เฮ้ย
คบเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนจริงเปล่า
เขาไม่ตอบอ่ะเห็นปะ
นิ่งอีกแล้วนิ่งตลอดเลย
ตัวเลขยี่สิบห้าก็แบบเออจากแฟนคลับที่มี ยี่สิบห้า คนเองนะ ตอนนั้นที่ช่วยกันปั่นเทรนขึ้นมาจนแบบติดอันดับเยอะๆอะไรเงี้ยก็เก่งกันมากๆช่วงนั้น แล้วก็แบบตอนนี้ก็มีแบบเข้ามากันเยอะๆขึ้นเรื่อยๆ แล้ว
ก็เลยเป็นชื่อต้อม ยี่สิบห้า ขึ้นมา
เขามีความหมายนะเขาแบบจับเหตุการณ์มาแบบวันที่ ยี่สิบห้า ลงตัวพอดีวันเกิดพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็เลยมีแบบว่าเล่นแฮชแท็กทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน
ใช่
ครับผม
วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า ด้วย
สรุปแล้วแบงค์
สรุปแล้วจะเป็นแบงค์โบหรือโบแบงค์
หรือแบงค์กา
ก็แล้ว
มันก็แล้วแต่ว่ะคืออะไร
แต่ไม่มีอะไรแล้วแต่
เออ
ไม่ส่งติ๊กแล้วว่า
เออผมผมบอกแล้วผมประกาศแล้วนะครับ
เออ
ไม่มีคำว่าโบแบงค์ครับผมเห็นคำว่าโบแบงค์ขึ้นมาเมื่อไหร่ผมผมเบิร์นเลยนะ
เฮ้ย
พูดเลยตอนนั้นผมก็ไม่คุยกับพี่โบนัสครับ
อะไรกันวะเนี่ย
เราก็ไม่ยอม
ยอมยอม ก็เราใช้แบงค์โบมาตั้งนานมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเนาะ